ปัจจุบันอยู่ในปากีสถาน จากนั้นไปยังยูเหวิน ปัจจุบันคือมณฑลโฮตันในซินเจียงประเทศจีน ในช่วงกลางศตวรรษที่ห้า หลวงจีนฟาเซียน สมณจีนรูปแรกที่ได้เดินทางไปสู่พระศาสนา พระฟาเซียนได้นำพระเขี้ยวแก้วกลับไปที่เมืองหลวงของราชวงศ์ฉี คือเจี้ยนคัง มีตำนานว่าเจ้าชายทันตกุมาและพระนางเหมาลา อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาสร้างเจดีย์เป็นที่ประดิษฐาน ภาคเหนือปรากฏพระธาตุดอยสุเทพ พระธาตุศรีจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ พระธาตุหริบุญชัย จังหวัดลำพูน พระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่ พระธาตุแช่แห้ง จังหวัดน่าน พระธาตุหลวงลำปาง จังหวัดลำปาง พระธาตุดอยกองมู จังหวัดแม่ฮ่องสอน ภาคอีสานปรากฏพระธาตุพนม พระธาตุเชิงชุม พระธาตุเรนูนคร พระธาตุศรีคูณ พระธาตุมหาชัย พระธาตุประสิทธิ์ พระธาตุท่าอุเทน พระมหากษัตริย์ไทยทรงเป็นองค์ศาสนูปถัมภก ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า อุปราชอังกฤษที่ครองอินเดียได้มอบพระบรมสารีริกธาตุแก่ประเทศไทย พระปิยมหาราชอัญเชิญจากอินเดียมากรุงเทพ ทรงบรรจุไว้ที่เจดีย์ภูเขาทอง วัดสะเกศราชวรมหาวิหาร ความศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาในประเทศไทยและทั่วทั้งโลกได้เกิดนิกายการนับถือที่ต่างยึดถือพระบรมศาสดาองค์เดียวกันด้วยความยึดมั่น นิกายมหายาน นิกายเถรวาท นิกายวัชรยาน นิกายนวยาน อันล้วนก่อเกิดจากการมีพระบรมสารีริกธาตุเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว เจดีย์พระเขี้ยวแก้วที่บาดาชูแห่งปักกิ่ง เจดีย์พระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าเป็นเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่เพียงแห่งเดียวสำหรับการอนุรักษ์พระพุทธศาสนาที่สร้างขึ้นหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับการสนับสนุนจากแวดวงชาวพุทธในประเทศจีน เจดีย์ถูกสร้างขึ้นที่วิหารแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสถานที่ที่สองในแปดแห่งที่ยิ่งใหญ่ในเวสเทิร์นฮิลส์เพื่อประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าศากยมุนีที่เก็บรักษาไว้ในประเทศจีนมานานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี พระเขี้ยวแก้วเบื้องบนขวา ท้าวสักกะอัญเชิญไปประดิษฐานณจุลามณีเจดีย์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำขวา อัญเชิญไปประดิษฐานณลังกาทวีป พระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำซ้าย ประดิษฐานณภพพญานาค พระเขี้ยวแก้วเบื้องบนซ้าย อัญเชิญไปประดิษฐานณพระมหาเจดีย์ ณวัดหลิงกวง กรุงปักกิ่ง เสียงธรรมคำสวด บูชาเจดีย์พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ และสานสายสัมพันธ์สองแผ่นดินไทยจีน ดังผสานกังวาน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พระเขี้ยวแก้วได้อัญเชิญมาประดิษฐาน ณ หอสมุดพระพุทธศาสนา มหาสิรินาถพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม เพื่อเฉลิมพระบารมี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในวาระการเฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต ห้าสิบ ปีไทยจีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระเขี้ยวแก้วองค์นี้ได้อัญเชิญมาประดิษฐานณท้องสนามหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว เพื่อต้องการบูชาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้า ตลอดกาลเทอญหังวันทามิอรหโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปูชะนัฏฐายะ ปรมะสารีริกะ ทาถาธาตุง ไมหัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ